นี่ครับตอนแรกต้นนี้ตอนแรกที่มาก็จะตายเหมือนกัน ครับ
โอ้โหนี่ มาดูต้นนี้
ปีที่แล้วผมสอยลูกไปเกือบ
เนี่ยครับถ้าเราให้น้ำระบบปกติแล้วแฉะ ปริมาณน้ำมันเกินอัตราการซึม มันก็เติมความแฉะความชื้นเข้าไปเรื่อยๆเติมเชื้อโรคเข้าไปเรื่อยๆครับพี่ก็ต้องค่อยๆถอยน้ำมัน
โหนี่ต้นนี้นี่
แห้งลง
กิ่งหนึ่งเท่ากับต้นหนึ่งคุณหลุยเคยได้ยินไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เขาบอกกิ่งหนึ่งเท่ากับต้นหนึ่งอ่ะ
ครับ
กิ่งหนึ่งนับไปดูดิกิ่งนั้น
ครับ
โอ้โหกี่ลูกเนี่ย กิ่งเนี้ยเท่ากับต้นหนึ่งเลยนะ
ครับก็น่าจะมีสัก20ไหมครับพี่10
เกิน
เกินครับพี่
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ผมไม่ได้นับเลยครับ <laughs> ไม่เคยนับเลย
ไม่นับเลยใช่ป่ะโอ้โหเนี่ย
เพิ่งกลับมาบำรุงด้วยนะ
ปีนี้ครับมันฟื้นมาช่วงปีนี้
ครับ คือ เมื่อตอนเริ่มต้นคลิปอะคุยกับเจเขาว่าปัญหาของชาวสวนยุคเก่าอะ
ครับ
คือคิดว่าปลูกแล้วคุณไม่ต้องบำรุงมันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมันก็ออกลูกทุกปี
ครับ
ใช่
เมื่อไหร่มันตายก็ เลิกการปลูกใหม่
ครับ
แต่ถ้าเราเปลี่ยนแนวคิดสมัยว่าการทำสวนนะ คุณจะต้อง เข้าใจต้นไม้
ครับ
เขาต้องการน้ำต้องการปุ๋ย
ครับ
ต้องการการบำรุงรักษายังไง
ใช่ครับ
การเตรียมต้น
ครับ
ให้เขามีความสมบูรณ์ทำยังไง
ใช่
ครับ
มันจะให้ผลผลิตได้ทุกปี
ใช่
และต้นแก่ๆสุขภาพ ความแข็งแรงทนทานต่อโรคมันดีไง
ใช่ ครับ
เวลามันให้ผลผลิตมันจะคืนมา
ครับ
อย่าง
กำลังต้นมันเยอะ
ใช่อย่างบางแปลงนะที่ไปนะต้นหนึ่งเขาบอกเขาได้100,000
ครับ
บอกเฮ้ยจริงหรือต้นหนึ่ง100,000เราก็ไปตั้งคำนวณ
ใช่
ครับ
เขาบอกอ๋อ ก็ได้250ลูกไง
ครับ
อืม
แล้วลูกหนึ่งเขาบอก4 โลลองตีไป4
ครับ
โลคูณ210เฮ้ย
พันโล
เออใช่ครับ
1,000 ก็บอกเหลือ100
ครับ
บอกเนี่ยแต่ทุเรียนต้นหนึ่งเมื่อก่อนเคยไปฟังเนาะทุเรียนต้นหนึ่ง100,000เราบอกเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
ครับ
พอคำนวณตัวเลขง่ายครับเป็นไปได้จริง
ครับ
ได้ได้ครับ
แล้ว 250ลูกต่อต้นใหญ่ๆมันไม่เกินเลยนะ
มาสบายพี่สบาย
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีสวนอย่างที่สวนของเจมีเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
มี10-20 ต้นที่มันมีสภาพอย่างเงี้ยคิดดูดิ
ใช่ครับ ก็เนี่ยเขาบอกว่าแรกๆเขามาเขาบอกเนี่ยทำที่มีอยู่ให้นี่ตอนแรกผมโซนหน้าเนี่ยผมกะว่าเออผมบางต้นมันสูงเกินไปนะผมกะว่าจะตัดแล้วลงใหม่ปลูกแบบเรียงๆสวยๆอย่างเงี้ย เขาบอกลองทำดูก่อน
ครับ
เออพอเราลองทำแล้วเราก็เอ้ยค่อยๆแซมเอา <laughs> ไม่ต้องไปปลูกขนาดนั้นแล้วแล้วก็ทำต้นให้มันดีครับคอยดูแลให้มันดี
จริง ถูก ใช่ถูกไปแทนที่เราจะไปรออีก5 ปีแล้วเรามีรายจ่ายทุกปีนะ
ใช่ ครับใช่
จ่ายไปทุกปีทุกปีกับการที่เราทำปุ๊บ
ครับ
มัน return ปีแรกเลยอะ
ได้ใช่ใช่ครับ
ครับ
ตอบแทนการคืนทุนเนี่ยปีแรกแต่การจะได้เงี้ย
ใช่ครับ
เจว่าต้องเข้าใจอะไรบ้างคนที่จะทำงี้
ต้องเขา โอ้เข้าใจ คือบางคนมองทุเรียนอ่ะเฮ้ย ต้นไม้นะครับจากที่มองเอ้ยเหมือนปลูกมะม่วงเดี๋ยวก็ออกดอกจริงๆไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
ทุเรียนผมบอกว่ามันเป็นพืชเทคนิคอ่ะคุณต้องรู้ตั้งแต่เรื่องแมลงเรื่องยาแมลงเรื่องระบบน้ำเรื่องการให้น้ำทุกอย่างนะครับสภาพอากาศเนี่ยครับตอนแรกผมเองก็คิดว่าง่ายมาถึงก็แบบไม่ได้ศึกษาอะไรมากเลยนะครับผลผลิตปีแรกก็บอกเราแล้วว่ามันไม่ได้ก็ต้องมาหาความรู้มันต้องรู้หมดนะครับ
ครับ
คือจริงๆต้องรู้หมดเลยเรื่องคอยสังเกตด้วยสรีระพืชด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เยอะมาก
อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
ครับ
ก็คือการทำเกษตรอ่ะมันไม่มีคำว่าฟุกนะทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะทุกอย่างมันพิสูจน์ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงเหมือน
ใช่ครับ วิทยาศาสตร์ ครับ
เคยเจอบางคนเนี่ย ก็ทำได้ผลผลิตในปีหนึ่ง
ครับ
แต่ว่า เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าสภาพอากาศมันเอื้ออำนวย
ใช่ใช่
เขาไม่รู้ว่าต้นเขามันดีสมบูรณ์พร้อม
ใช่
พอปีถัดไปอ่ะ
ครับ
เขาเหมือนไม่ได้ผลผลิต
ไม่ได้เลย
เพราะว่าเขายังไม่ได้เข้าใจว่าโอ้มันต้องใส่ปุ๋ย
อืมใช่ครับ
มันต้องดูต้นเวลาต้นเขาออกลูกมันเสียพลังงานไปเยอะนะแล้วที่สำคัญปีนี้ที่ทำให้คนที่มีประสบการณ์แต่ว่าพลาดปีนี้นะสภาพอากาศครับเห็นชัดเจนมากปีนี้ตกม้าตายกันตรงสภาพอากาศ
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอสภาพอากาศแบบนี้
ทุเรียนมันยากกว่านั้นนะและถ้าเราพลาดดอกรุ่นหนึ่งไปอ่ะมันต้องรอไปอีกเลยนะ
ใช่
ครับ
ปีหนึ่ง
ปีนี้มีการทำชุดใบไหมปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีครับประมาณ2ใบครับ
พื้นฐานเลย
ครับ
ทำชุดใบเพราะอะไรเพราะสร้างความสมบูรณ์ให้กับต้น
ใช่ครับ ถ้าผมแนะนำนะครับจากปีเนี้ยประสบการณ์ปีเนี้ยบางคนทำสารช่วงสิงหาไม่ได้ดอกก็มีผมก็เลยกลับไปมองว่าเออถ้าเราทำชุดใบอ่ะส่วนมากสิงหาเนี่ยเขาจะชุดใบ2ใบ
ใช่
ถ้าเราทำ3ใบอ่ะผมว่ามันช่วยได้เยอะนะครับ ก็ระยะเวลาด้วยอะไรด้วยคือถ้าเราไม่ไปมองเรื่องว่าจะขายราคาดีออกก่อนเขาเนี่ยเราทำชุดใบ3ใบเราก็มีผลผลิต
ปัญหาอย่างหนึ่งของชาวสวนคือว่ากลัวได้ราคาไม่ดี
อืมใช่ครับ
กลัวเพื่อนก็ออกดอกก่อนคือ เราจะแข่งกันว่าเฮ้ยใครออกดอกก่อน
อา
แต่การแข่งกันตรงนั้นน่ะมันเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งของชีวิตเลยนะปีที่ผ่านมาที่เจอคือเนี่ยสิงหา
อืม ใช่
ทำสารแล้วใบมันก็ได้มา
2ชุด
แล้วมาเจอฝนตกตอนช่วง
ครับ
กันยาตุลาทำสารแล้วก็จบไปเลยนะ
ใช่ครับ
คราวนี้ถ้าเทียบกับคนที่ทำมา3ชุดใบมาเริ่มทำสารตอนสักกันยาตุลา
ตุลาครับใช่
ทำสารตุลาปีที่ผ่านมาเก็บข้อมูลนะครับคนที่ได้ดอกอ่ะกลับกลายเป็นคนที่ทำสารเดือนตุลาแต่คนที่ทำสารเดือนสิงหาไม่ได้เลยตรงเนี้ยต้องถามว่าเราต้องใช้องค์ความรู้อะไรในการที่บอกว่าผมจะทำสารช่วงนี้หรือผม
ใช่ การพยากรณ์อากาศ อันเนี้ยสำคัญครับ
ยังไงสอง
ก็ต้องดูล่วงหน้าเลยครับเหมือนแบบบางทีว่าเอ้ยถ้าเราทำช่วงเนี้ยมันจะเจอฝนไหมในระยะไหนระยะดอกระยะอะไรเงี้ยครับต้องดู
ครับ
แต่บางทีการดูพยากรณ์มันก็อาจจะไม่ได้100%อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ผมว่าในเรื่องส่วนเนี้ยผมยังไม่เก่งมากแต่เราก็ต้องศึกษาตรงนี้ไปด้วยครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็คือบอกว่าปีนี้เป็นปีที่จังหวะของแปลงของเจเนาะเป็นจังหวะที่ดีมาก
ครับ ครับ ครับ
ปีถัดไปก็ขอให้เอาอันเนี้ย เป็น step ในการทำงาน
ครับอืมใช่ครับ
ก็คือความล้มเหลวของชาวสวนตัวหนึ่งมาจากการที่คิดว่าตัวเองควบคุมต้นไม้ได้
ครับ
เราคิดว่าเฮ้ยปุ๋ยกดใบกดยังไงดอกออกมาไม่เต็มที่
ครับ
ฉีดอะไรดีถามกันเยอะมากเลยแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเราก็พบว่าถ้าเราเข้าใจต้นไม้
ครับ
แล้วเราควบคุม สภาพแวดล้อมเขาได้
ใช่ครับ
มันได้ประโยชน์มากเจรู้สึกไงไหม
ครับ ใช่ครับใช่อันนี้เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าถ้าเราใส่ใจเขาบำรุงเขาดีอะคือถ้าจังหวะมันได้อะยังไงก็
แล้วมันไม่ต้องไปบังคับขู่เข็ญเขามากเลย
ใช่ครับ
เราลดต้นทุนได้
ใช่ครับ
ใช่ครับคือบางคนเนี่ยที่ไปเก็บข้อมูลมาครับฉีดกันทุก3 วัน 5 วันเลยนะ
โอ้โฮ
เพราะว่าตอนที่มันไม่ได้ดอกมันเครียดอ่ะเอางี้
3 วัน5วันก็หนักอะ
อันนี้ถ้าคุยกันนะ
ครับ
ของเจปีนี้ลงทุนไปเท่าไหร่
ก็ ตีไปจริงๆก็หลักแสนเหมือนกันครับหลักแสนไม่เกิน200,000
ไม่เกิน200,000
กี่ทุเรียนกี่ต้นนะครับพี่
ทุเรียนของผมด้วยที่ว่าต้องบอกว่าต้นใหญ่เนาะ
มันรวมกัน
ครับ
การฉีดการอะไรมันจะเยอะกว่าเขาอยู่แล้วทุเรียนประมาณถ้าโดยรวมทั้งหมดอ่ะมันไม่ถึง100ต้นนะครับแต่ต้นมันใหญ่
ครับ
มันเปลืองครับผมก็จะไป กับเรื่องค่ายาแมลงด้วยเพราะว่าปีนี้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นตั้งแต่ทำใบเนาะเพลี้ยจักจั่นก็เยอะเพลี้ยไฟลายแดงลายแดงเนี่ยโหผมสู้กับมันเนี่ยยังสู้อยู่เลย
ครับ
เจอตลอดครับ
คราวนี้
แล้วก็ป้องกันเรื่องโรค
สมมุติว่าเจว่าลงทุนไปประมาณ200,000
ครับ
เนี่ยเราบอกได้ทุเรียน5 ตัน
ครับ
เราคิดที่กิโลละ100นะ
ครับ
จะได้เงินมา500,000แสดงว่าปีนี้เราได้ค่าแรงเรามา
ครับ
300,000แล้ว
ครับ
บางสวนไปเก็บข้อมูลเนี่ย10 ไร่ขนาดเนี้ยเขาลงทุนไป800,000นะ
โอ้
ลงทุนไป800,000
จริงป่ะ
จริงครับ แล้วไอ้การลงทุน800,000เนี่ยแล้วตอนขายอ่ะเขาขายได้มาประมาณ950,000
โอ้โห
แล้วถามว่า
ลงทุนไม่เยอะ
มันเหลือเท่าไหร่อันนี้เป็นข้อมูลที่เราก็
ครับ
บอกเขาไม่ได้ว่าอะไรที่เขาไม่ควรจะทำเพราะว่า
อืม อืม
คนทำสวนน่ะอุ้ยราคามันดีเนาะอุ้ยเขาขายกันเปิดกัน180
ใช่ใช่
220ของเราเดี๋ยวต้องได้มันถ้าผมได้สักเท่านี้
อืม
นับติดตังนับตังแล้วอะแต่ความจริงแล้วเขาลืมไปว่า
ครับ ทุน
มันไม่แน่เสมอไป
ใช่ใช่ไม่แน่
คิดดู คนที่ทำ10 ไร่
ครับ
ลงทุนไป800,000
ครับ
ถามว่าทำไมไม่ออกดอกเจ๊ว่าเครียดไหม
เครียดครับ
นอนไม่หลับนะ
ใช่
ครับ
เครียดเลยอะ
กับการที่เราทำไปเนี่ยประมาณ200,000มันก็มีความเครียดเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเราก็ใช้แนวคิดอีกแบบหนึ่งคือ
เครียดเครียด ใช่
เราเข้าใจต้นไม้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาต้องตอบเรามาบ้าง
ผมยังคิดเลยว่า ทุน200,000อ่ะผมยังคิดว่าเยอะเลยนะ
ครับ ไม่นะพี่เก็บข้อมูลมาเยอะมาก
โห
ของพี่เจต้นใหญ่ด้วยนะครับพี่ยามมันรุ่นใหญ่หมดเลย
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้ชาวสวนที่ทำสวนนะ
ครับ
ลองคิดดู
ครับ
จดตัวเลขละเอียด
อืม
แล้วทำความเข้าใจกับมัน
ครับ
แล้วลองคิดดูว่าปีหนึ่งอ่ะที่บอกว่าคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นเพราะคุณขายได้กำไรอ่ะ จริงคุณได้ป่ะ
อืมใช่
แล้วถ้าเกิดคุณลงทุนมากๆอ่ะแล้วมันไม่ออกดอกอ่ะ
ครับ
นอนไม่หลับนะ
จริงครับ
จริงครับนอน ไม่หลับ
เครียดเครียด
อันนี้ถ้าเราคิดว่ามันสัก70ต้นได้ไหมครับพี่เจต้นใหญ่เลยไม่รวมต้นเล็กที่ปลูกนะ
ใช่ครับได้ ได้ครับ
ถ้า70ต้น200,000ก็ต้นละ 3,000 เองนะพี่ยาม
คือต้นหนึ่งอ่ะที่เคยทำกันอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าเอาแบบพื้นๆนะประมาณ 5,000
ครับ
ต้นหนึ่งรวมค่าปุ๋ยค่ายาค่าพวกนี้นะไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะ
อ๋อต้น ครับ
ต้นหนึ่งประมาณ 5,000หรือว่าตกบางคนก็หารเป็นกิโลด้วยซ้ำไปขึ้นอยู่กับว่าสูตรใครเป็นสูตรใครอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัว
อ่าครับ อืม ใช่
ชอบกินเป็นต้นมากกว่า
ครับ เพราะว่าเป็นกิโลมันแปรผันกับผลผลิต
แล้วต้น ใช่
อืม
เป็นกิโลก็คือ ปกติเขาจะคิดเป็นไร่อะไร่หนึ่งประมาณ2.5 ตันอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ปีเนี้ยมันไม่ได้ตามนั้นนะเพราะว่า
ครับ
สภาพอากาศแปรปรวนอ่ะ
ครับ
ผลผลิตลดลง 50%
ครับ
อืม
หมายความว่าบางสวนอ่ะ อาจจะ10 ไร่อาจจะได้แค่ประมาณไม่ถึง10 ตันนะ
ครับ
ครับ
ไม่ถึงไร่ละตันนะ
ครับใช่
ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าพออากาศแปรปรวนอ่ะ
ครับ
ต้นหนึ่งแทนที่จะไว้ลูกได้เยอะออกมาติดแค่ 2-3 ลูก ร่วงอะไรเงี้ย
อืมโอ้
ผสมกับไม่ได้ดอกก็ต้องทำสะสมเพิ่มทำชุดใบมากขึ้นสู้รบกันมากขึ้น
ใช่ ใช่ การทำชุดใบของทุเรียนน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะ
ครับ
เอาเข้าจริงนะ ถ้าเกิดใครที่ลองทำสารไปแล้วอะแล้วจะมาเรียกใบใหม่อะ
อืม อืมยากครับใช่
ลองดูได้เลยว่า มันไม่ออกง่ายๆหรอก
ครับ
คือในตำราวิชาการเขาจะบอกว่าทุเรียนนะแตกใบทุก2 เดือน3 เดือน
อาครับ
อันนั้นนะตำราวิชาการ
ครับ
ในชีวิตจริงอะ เราฉีดสารปุ๊บอะใบมันจะข้อป้องสั้น
อา ครับ
แล้วมันจะไม่ออกไปอีก
ครับ
ประมาณ3 เดือนเป็นอย่างต่ำ
ใช่
ยิ่งบางคนนะออกมาปุ๊บกลัว
อากลัวกลัว
ศูนย์ กลัว
บางคนกลัวครับจริงใช่
ออกบอกมาอุ้ยออกใบปุ๊บเฮ้ยมันจะกินอาหารฉันหมดแล้ว
ครับ
0 5 2 3 4อะไรฉีดได้ฉีดกดใบ
อัด อืมกดใบ
ผ่านไป4 เดือน5 เดือน กดใบอยู่แล้วก็มีการกักน้ำนะดินเดินนี่แห้งกักน้ำใบเบย
อืม
ร่วงหมดเลยเขาไม่รู้นะว่าไออาหารเขาใช้หมดแล้วนะแล้วปรากฏว่า
ร่วง
ถึงจุดหนึ่งใบร่วง
อาเพราะว่าอาหารไปเลี้ยง
ใช่
ใบอ่อนแล้ว
ใช่ถึงจุดหนึ่งอันไม่อยู่มันแตกใบอ่อนเต็มเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้คราวนี้แก้ปัญหายากมากเลย ครับเพราะอันนี้ดูของแปลงเนี้ยนะครับแปลงเจเนี่ย
อืม ครับ
ต้น แบบนี้ลูกแบบนี้ใบแบบนี้
ครับ
สบายสบายแล้วเห็นไหมว่าทำไมรูปตรงของลูกมันดีมันไม่บูดเบี้ยวเพราะอะไรปะเพราะใบมันดี
ใช่ ครับ
ถ้าเบิดไม่ได้ใบอย่างนี้นะมันไม่ได้อย่างนี้นะ
ใช่ๆ ไม่งั้นมันเบี้ยวอะ
ไม่งั้นมันเบี้ยว
ครับ
นี่แบบใบมันดูแบบดีนะ
อืม
ใบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่าการทำสวนเนาะ
อืม
เกษตรกรที่เราพูดถึงตั้งแต่แรกว่าเรื่องของผลตอบแทนในทางวิชาการเราบอกว่า
ครับ
สิ่งที่จะทำให้ผลตอบแทนเราเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนหรือพืชไร่เนี่ย
ครับ
หนึ่ง การจัดการต้น
อืม
การจัดการทรงพุ่ม สองการจัดการน้ำ
ครับ
สามการจัดการธาตุอาหาร
อืม
เกษตรกรบ้านเราเนี่ย ไปเน้นเรื่องของข้อที่สามการจัดการธาตุอาหาร
อืม ค่าอาหาร
อะไรที่เขาว่าดี
ใส่
ซื้อมาแพงเท่าไหร่ก็ไม่ว่าขอให้ออกดอกเถอะ
ใส่ ใช่
แต่เราลืมเรื่องของการจัดการต้น
ครับ
เรื่องของการจัดการน้ำ เป็นสองประเด็นที่ปีนี้เห็นชัดเจนเลยใครที่ไม่มีการจัดการน้ำที่ดีนะน้ำหมดไม่ออกดอก แล้วก็ผลผลิตก็ลดลงเพราะว่ามันไม่มีน้ำ
ครับใช่ ครับ
ที่ดีหรือว่าจัดการน้ำไม่ดีอ่ะ เนี่ย
ใช่
สำคัญมาก
ครับ
ครับ อยากแชร์เลยเนาะพอมาตัวนี้แล้วเราเห็นมุมหลายอย่างที่อยากคุยเนาะ
ใช่ใช่
คือมุมที่ผมมองก็คือผมมองในเรื่องที่มองว่ามือใหม่
ครับ
ต้นป่วยๆมาฟื้น ผมมองมุมนี้ไงครับพี่
ใช่
แล้วก็ มาทำด้วยการที่ เห็นจากเพจพี่ยามพี่เจเห็นจากเพจพี่ยาม
ครับ
แล้วพี่เจไปดูต่อหาข้อมูลต่อว่ามันคืออะไรบ้างความชื้นสัมผัสธาตุอาหารอินทรีย์วัตถุในดิน VPD อย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่า มือใหม่จริงๆว่า มือใหม่แต่ว่าปรับสภาพอิงกับวิชาประสบการณ์เดิมแล้วก็มาอิงกับค่าความเป็นวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น
ครับ
มันก็จะทำให้เราสู้กับความอากาศที่มันแปรปรวนได้ ผมมีลูกค้าที่ทำระบบน้ำกับผมวัยรุ่นครับจบ engineer วิศวะเหมือนกันวิศวะโยธาอะไรครับอยู่ที่เมืองจันทร์ แกบอกสมัยแกมัธยมเนี่ยเรียนเบญจมาเนี่ยไปสวนยังไงดอกก็ฟูพี่ดอกก็เต็มต้นพี่หลุย
อ่า อ่า
แต่ 3-4 ปีมาเนี่ยโอ้โหดอกมันไม่มาพี่มันเหนื่อยมันต้องปรับใหม่แล้วครับเนี่ยอันนี้ผมพูดถึงคนรุ่นใหม่เลย
ครับ ครับ
ครับพี่ยาม
อันนี้สำคัญมากก็ย้อนกลับที่เจบอกที่แรกว่าทำสวนทุเรียนมีรายละเอียดเนาะมันเป็นพืชที่มีรายละเอียด
ใช่ครับ
เราจะไปคิดว่ามันเหมือนมะม่วงเหมือนอะไรมันไม่ได้
ใช่
นะครับมันมีรายละเอียดมากจริง ต้องเข้าใจมันนะ
มีเยอะมาก
ครับ
ต้องหมั่นเดินสำรวจเดินดูใบอะไรเงี้ยด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือ ถามว่าเราทำเพจเนี่ย เราอยากให้คนเอาข้อมูลเราไปใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลที่เราไปใช้เนี่ยมันต้องเกิดจากการเอาหลักวิชาการมาแหละที่บอกว่าจัดการต้นเนาะ
ครับ
จัดการน้ำจัดการธาตุอาหาร
ครับ
ต้องสอดคล้องกันคือจะไปเน้นทางใดหนึ่งนะถ้าคุณเน้นแต่น้ำแต่คุณไม่ใส่ปุ๋ยมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณเน้นแต่ใส่ปุ๋ยแต่คุณไม่มีน้ำนะ
ครับ
อันนั้นน่ะอันตรายมากเลย
โอ้โหสุดๆเลยครับ
ปีนี้เห็นมากเลย
ครับ
ครับ
คิดดูปุ๋ยทางใบอะแต่ว่าต้นมันไม่มีการดูดเปิดปากใบไม่มีการดูดคายน้ำอะ
ใช่ ครับ
ครับ
มันฉีดไป มันฉีดได้ไหมได้ฉีด
ครับ
ครับ
มันได้ฉีดจริงนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมันได้ผลจริงมันต้องได้ผลผลิตถูกป่ะ
ครับ
ใช่
แต่มันไม่ได้นะ
ครับ
ใช่
ถูกป่ะเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ที่เจอในแปลงครับ